ตรงนี้เป็นยังไงคะ
ก็ทุกวันนี้
มันทำให้
ครับ
คือจะถามว่าเวลาจากไม่คิดอย่างนี้อีกต่อไปก็หน่อยก็คือปล่อยเฉื่อยหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่เฉยแน่นอนครับ
เอ่อ เราเรามองชีวิตของเราข้างหน้าเป็นยังไงเราอยากจะทำอะไร
ครับ ก็ผมมีเป้าหมายก็เหมือนกับคนอื่นอยากรวยก็รวยไปอยากทำมาหากินอะไรก็ทำไปคุณมีเป้าหมายในชีวิตถ้าเกิดมันไม่ได้ผิดศีลธรรมก็ทำได้แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องไม่ลืมสิ่งที่เราจะต้องมีก็คืออย่าลืมสติสมาธิและปัญญาที่เราจะต้องสั่งสมอบรมควบคู่กับไปควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตการทำมาหากินของเราด้วยแล้วก็เอ่อแล้วก็อย่าลืมสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนนะครับมันก็จริงๆมันควบคู่ไปกับเอ่อการหาอยู่หากินของเราได้ครับ
ก็ที่ถามนี่ก็เพราะว่าเอ่ออยากอยากอยากรู้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือช้างเองก็มารับหน้าที่เป็นเป็นประธาน ซึ่งประธานนี้ก็คือคนที่จะต้องรับงานเนาะ
ครับ
เออมันจะยุ่งมากๆเลยเออการมาทำตรงนี้เนี่ยเออทำไมถึงอาสามาทำแล้วก็ทำอะไรทำแล้วทำอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สนุกไหมคะ
อืมต้องบอกก่อนว่าที่จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ไม่สมควรได้รับหน้าที่ประธานด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆที่ที่ได้ตกกระไดพลอยโจรได้มาเนี่ยเพราะว่า ในช่วงที่บวชแปดสิบห้าพรรษาเนี่ยมีคนบวชอยู่แค่สี่สิบสี่คน เพราะเพราะฉะนั้นคนเนี่ยน้อยมากแล้วก็ตามสถิติเนี่ย จำนวนคนที่บวชเนี่ย มีมีร้อยคนจะมีประมาณห้าคนหรือว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะอยู่ช่วยวัดต่อไปเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยมีสี่สิบกว่าคนเปอร์เซ็นต์คนที่อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือประมาณสองคนครึ่งก็ก็ก็เหลือผมกับอีกคนหนึ่งที่จะอยู่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติอะไรนะครับ <laughs> แล้วก็การที่ผมมาได้เป็นประธานเนี่ยถามว่า มันก็ที่ที่ยอมรับหน้าที่นี้จริงๆจริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าเพราะว่ามองมองว่ายังไงไม่ว่าจะมีไม่มีไม่มีรุ่นแปดห้าไม่มีรุ่นไหนผมก็ยังมาช่วยวัดอยู่เสมอ นะครับแล้วก็เลยมองว่าเออไหนๆเราก็ต้องมาแล้วเราก็ เออทำหน้าที่เป็นคนประสานงานก็ได้นะครับแต่ว่า เออคำว่าประธานคงคงไม่อยากจะใช้ใช้คำว่าประสานงานดีกว่า นะครับแล้วก็ถามว่าทำ ทำเรารู้สึกยังไงในในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าที่แรกที่เราที่แรกที่ผมเข้ามาที่นี่ผมอยู่ในนามของกลุ่มแปดสิบสามอสรพิษ ก็จะช่วยเพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยผมก็จะไม่ใช่เป็นคนที่ไปประสานงานกับคนอื่นแต่ว่าจะเป็นอาเจกแทนที่คอยไปประสานงานเพราะฉะนั้นเออพอใครประสานกับเจกมาเราก็ทำงานกันเป็นทีมนี่ครับแต่ว่าพอมาประสานเองเนี่ยก็เลย ก็รู้ว่าเออหลายๆอย่างมันวุ่นวายนะเราก็ต้อง พยายามที่จะ ปรับตัวบ้างทำอะไรกลวิธีต่างๆที่ทำให้งานมันเดินไปได้นะครับ
แล้วยังไม่ได้ตอบพี่เลยว่าแล้วเป้าหมายของตัวเอง
ครับ ครับ
ตอนนี้จบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เออกำลังคิดอยากจะทำอะไรชีวิตเนี้ยมีเวลา
ก็สิ่งก็เป้าหมายของผมก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรก็ง่ายๆครับก็คือว่าพยายามที่จะทำงานเป็นที่พึ่งของตัวเองให้ได้แล้วก็สุดท้ายเราก็เป็นที่พึ่งให้ครอบครัวของเราก่อนพอพอครอบครัวเรามั่นคงเนี่ยเราก็ค่อยแบ่งปันสิ่งที่เรามีเนี่ยให้สังคมรอบข้างอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในใจตลอดครับ
ถามความรู้สึกที่มีโอกาสได้ศึกษากับหลวงปู่มาเกือบสิบปีนะคะ
ครับ
ได้มองหลวงปู่แล้วก็อยากจะกล่าวถึงท่านเออช้าง มองถึงองค์ครูบาอาจารย์หลวงปู่แล้วก็อยากจะ เรียนถึงท่านว่ายังไงบ้าง
เรียนถึงท่านว่ายังไงบ้าง เป็นคำถามที่ <laughs> หนักมากนะครับ
ในฐานะที่เราเป็นศิษย์และเราเป็นครูบาอาจารย์
ก็ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือเอ่อ ก็ดีใจครับที่อย่างน้อยก็ เอ่อมนุษย์กระจอกงอกง่อยคนหนึ่งได้มีโอกาสมีวาสนาเกิดมาเจอครูบาอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ ก็จริงๆแล้วถ้าคิดว่าท่านคืออะไรก็ท่านก็คือพ่อแม่ของเราอีกคนหนึ่งแต่ว่าเป็นพ่อแม่ของ พ่อแม่ในที่นี้เนี่ยหมายความว่าทำให้เป็นผู้ที่ เปิดประตูวิญญาณของเราให้เราเนี่ยเปลี่ยนจากคนหนึ่งคนหนึ่งกลายเป็นอีกคนคนหนึ่งที่ดีขึ้นมีเอ่อมีสันดานมีนิสัยที่ดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เป็นบุคคลที่มีค่ามากสำหรับผมแล้วก็สำหรับทุกคนครับ
สิ่งที่คิดว่า เอ่อเป็นความแย่ๆของตัวเอง
ครับ
ที่คิดว่าอยากจะจัดการมันเป็นอันดับต่อไปคือเรื่องอะไรคะ
ครับก็อาจจะเป็นเรื่องเอ่อใจร้อน แล้วก็ ขี้หงุดหงิด แล้วก็เป็นคนเป็นคนโกรธง่ายแต่ว่าเอ่อโกรธง่ายก็จริงแต่ไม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 ่เกลียดใครนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นคนวิตกกังวลสูงอันนี้ก็ต้องแก้ไขครับ
พี่มีคำถามสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวนกอาจจะมีที่อยากจะถามนิยามเรื่องความสุขแล้วก็ชีวิต
ครับ
จากที่เราได้ศึกษาแล้วก็มองตัวเองสำรวจตัวเองมาเรามีความคิดเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครับ ความสุขในชีวิตเหรอครับ ก็ผมคิดว่าความสุขในชีวิตมันก็คือการแค่เรามีชีวิตอยู่อย่างไม่มีความทุกข์แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับถ้าเกิดเรา ไม่เก็บเรื่องที่มันทุกข์ใจมาใส่ไว้ในใจสักอย่างไม่นั่ง เอ่อไม่นั่งปรุงจิตให้มันไปไหนตอนไหนอยู่ๆก็ทุกข์ใจเองได้อย่างเงี้ย เออ มันก็จะทำให้เรามีความสุขได้มากขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการอยู่กับสิ่งที่มันมีสิ่งที่มันเป็นไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็นเพราะว่าในเมื่อเราพยายามที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะตามหาสิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็นอย่างเงี้ยเราจะเป็นการสร้างเงื่อนไขแล้วก็เป็นการสร้างช่องทางซึ่งแคบมาก ให้เราทำให้ตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปในนั้นหรือว่าเข้าไปในนั้นได้ยากเต็มทนได้เพราะฉะนั้นก็คือการพยายามอยู่กับสิ่งที่มีอยู่กับสิ่งที่เป็นแล้วก็เข้าใจแล้วก็ยอมรับมันได้
ค่ะก็รู้สึกว่าไม่ทราบว่าจะไปสมัครงานที่ไหนคะ โรงงานพี่ยังว่างอยู่
ไม่ไม่ทราบมีแฟนหรือยังคะ
มีน้องสาว
ครับ
พอรู้สึกว่าถ้ามีคนแบบน้องช้างเนี่ยอยู่ในบริษัทนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในบริษัทด้วยแล้วก็รวมทั้งนะคะเป็นประโยชน์ต่อบริษัทด้วยนะคะดังนั้นนะคะใครที่อยากให้ลูกๆหลานๆท่านนะคะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะก็อยากจะให้มาบวชนะคะที่วัดอ้อน้อยซึ่งก็ช่วงนี้เป็นช่วงรับสมัครพอดีนะคะถึงได้มีโอกาสนะคะดีดีใจมากเลยที่ เห็น ผล ผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์จากวัดอ้อน้อย ไม่ว่าจะเป็นของจังและบุคคล
นี่ไม่ใช่ของจัง
ใช่แต่ว่า
อ่า ผลผลิตทางจิตวิญญาณของหลวงปู่
ใช่ ถูกต้อง
ความความเพียรพยายามของท่านที่ได้มอบคำสอนให้ลูกศิษย์
ของครูบาอาจารย์
มันได้เติบโตขึ้นในคนแต่ละคน
คือเห็น ตั้งแต่เล็กๆเลยใช่ไหมคะจนโตเป็นผู้ใหญ่ได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีขนาดนี้นะคะแล้วก็ดีมากที่สุดก็คือว่าตนพี่มี่นี่อาจจะอายไปเลยตื่นมาตีห้าทุกวัน
ใช่ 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 ใช่
วันละหนึ่งชั่วโมงทำไม่ได้นะคะ
เราไม่เคยทำเลยใช่
อายมากเลยนะคะตรงนี้
ใช่
ขอครีมทาหน้านิดนึงกันหน้าแตก
แต่อันหนึ่งที่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปที่เต็นท์เลยค่ะ
ค่ะเจลนะคะเจล
อ่า
ขายของด้วย
แต่ที่ประทับใจก็คือว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า สามารถที่แยกแยะสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ เข้าใจสภาวะที่ตัวเองกำลังเป็น
อ่า ใช่
แล้วมีความสงบอยู่ภายในแต่ในขณะเดียวกันก็จะพูดตลอดเวลาว่าชีวิตเนี่ยมันต้องเนื่องอยู่กับสิ่งแวดล้อมและสังคมภายนอกมันไม่ใช่การเอาตัวเองไปสบายคนเดียวฉะนั้น
อืม ใช่
มันจะเป็นชีวิตที่เหมือนกับว่าเราจะต้องอยู่เพื่อทำหน้าที่เพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นๆด้วย
ใช่
ซึ่งอันนี้ช้างจะพูดตลอดเวลาที่ได้คุยมา ซึ่งก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะก็ คงจะต้องติดตามนะคะมีการติดตามดูเรียลิตี้โชว์ ปีหน้าคงจะชวนช้างมาคุยด้วยถ้าเขายังให้จัดเสวนาธรรมนะว่าในการใช้ชีวิตเรียนรู้บนโลกใบนี้เนี่ย
เป็นอย่างไร
ท่าม ท่ามกลางอุปสรรคท่ามกลางสิ่งท้าทายท่ามกลางการเรียนรู้ต่างๆนะเราแต่ละคนนำพานาวาชีวิตของเราเนี่ยให้มันเกิดคุณค่าเกิดประโยชน์กับเราและคนอื่นยังไงบ้างเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้างในหนึ่งปีหรือในห้วงเวลาหนึ่งๆที่เราสูญเสียไปเนาะซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องช้างมากเลยค่ะที่มาคุยให้ฟังพี่รู้สึกมีความสุขแล้วก็อิ่มใจนะที่ได้เจอเด็กๆมีธรรมะนะคะแล้วก็เป็นครูที่สอนเราได้ด้วย
ใช่ค่ะก็ได้
ค่ะ
แง่คิดแล้วก็มุมมองใหม่ๆด้วยนะคะแล้วก็อยากให้ ประเทศชาติของเราอันนี้ก็เป็นอนาคตของชาติเรานะคะเยาวชนของคนเยาวชนไทยเนี่ยเป็นอย่างน้องช้างนะคะให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รับสมัครนะคะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะให้ลูกหลานนะคะบุตรหลานของท่านมาบรรพชาอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนนะคะณวัดอ้อน้อยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะก็สมัครได้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะซึ่งจะเป็นวันปฐมนิเทศวันที่ สามสิบ มีนาคมค่ะปลงผมนาคแล้วก็เทศสอนนาคมอบผ้าไตร บรรพชาอุปสมบทนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะซึ่งก็จะ ลาสิกขาบทนะคะในวันที่ สี่ พฤษภาคมค่ะในช่วงระหว่างนั้นนะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนก็มีการไป ธุดงค์นะคะที่ธุดงคสถานศูนย์ธรรมชาติบำบัดทองผาภูมิด้วยนะคะจังหวัดกาญจนบุรีค่ะก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะถึงท่านที่สนใจนะคะนำลูกหลานมาบวชค่ะ
ค่ะแล้วเราก็จะได้เห็นเด็กๆนะคะที่เขามีพัฒนาการมีชีวิตที่มีความสุขมั่นคงแล้วก็มีสติปัญญาเป็นเกราะคุ้มภัยเหมือนอย่างที่วันนี้เรามีช้างเป็นตัวอย่างมาคุยให้ฟังนะคะค่ะ
ถ้าโตขึ้นไปเป็นพ่อก็เป็นพ่อที่ดีนะสอนลูกต่อไปได้ด้วย
ใช่ ค่ะค่ะก็ขอขอบคุณช้างนะคะแล้วก็ขอเชิญพวกเราได้กราบนมัสการลาองค์ครูบาอาจารย์หลวงปู่พร้อมกันนะคะค่ะ
ค่ะขอทุกท่านกราบลาพระรัตนตรัยด้วยบทมหาสมาพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ ขอบคุณค่ะลืมให้ตบมือให้กับน้องช้างด้วย ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่นั่งฟังนะคะ ค่ะแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะใน วันอาทิตย์ที่สี่นะคะก็จะเป็นการ สมาธิพระโพธิสัตว์นะคะการฝึกสมาธิพระโพธิสัตว์อาทิตย์ที่สี่ค่ะอาทิตย์ที่สามอาทิตย์หน้าค่ะหลวงปู่ไปเทศที่โรงพยาบาลแพทย์ทหารเรือสำเร็จค่ะใครที่ต้องการที่จะรับฟังธรรมที่กรุงเทพนะคะก็ขอเรียนเชิญส่วนวันเสาร์ที่สิบหกนะคะองค์ครูบาอาจารย์ก็มีเมตตาที่จะพาพวกเราไปเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะในเวลาบ่ายสองโมงค่ะใครที่ต้องการไป